สวัสดีครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่โบราณสถานวัดหนองแวงโพนทอง บ้านทุ่ม ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โบราณสถานร้างหลายร้อยปี ปรากฏสิ่งก่อสร้าง 2 จุดคือ 1. อาคารรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าตั้งอยู่ด้านหน้า ปัจจุบันเหลือเพียงส่วนฐานที่ก่อด้วยอิฐดินเผา ส่วนด้านบนหลังคาได้หักพังทลายลงมาหมดแล้ว สันนิษฐานว่าอาคารแห่งนี้คงใช้เป็นสิมหรืออุโบสถหลายร้อยปี ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยเป็นพระประธาน จุดที่ 2 มีลักษณะเป็นธาตุรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีลักษณะคล้ายพระธาตุพนม ปัจจุบันส่วนบัวยอดได้หักพังทลายลงมา เหลือเพียงส่วนตัวธาตุและส่วนฐาน โบราณสถาน 2 จุดนี้สันนิษฐานว่าเป็นวัดโบราณที่ก่อตั้งขึ้นพร้อมเมื่อครั้งการก่อตั้งเมืองขอนแก่น ต่อมาชุมชนได้ร้างไปและมีการเคลื่อนย้ายผู้คนออกไปจากแห่งนี้ และมาภายหลังได้มีการเข้ามาก่อสร้างวัดขึ้นใหม่ และใช้เป็นที่สำนักสงฆ์วิปัสสนากรรมฐาน หากท่านใดสนใจสามารถเข้ามาเที่ยวชมได้นะครับ